ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผม ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งสัปดาห์แล้วเนาะไม่ได้เจอกันนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชม ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผม วันนี้ก็บรรยากาศก็ ฝนก็ ตกเพิ่งจะหยุดไปนะครับ ก็เลย ถือโอกาส นำพระให้เพื่อนๆชมแล้วกันนะครับผม วันนี้จะเป็น พระเนื้อผงนะครับเพื่อนๆเป็นพระเนื้อผงซะมากกว่านะครับ ก็มีทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับสลับ กันนะครับมีทั้งเก่าทั้งใหม่ให้เพื่อนๆชม ทำใจร่มๆนะครับทำใจร่มๆตอนนี้ นี้ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ แต่น่าจะ เป็นยุคหลังนะครับเพื่อนๆน่าจะเป็นยุคหลังไม่ ยุคแรกๆคง วาสนาไม่ถึงนะครับ ก็ชมกันไป ตามสไตล์นะครับเพื่อนๆตามสไตล์ตาม ที่เรามีอยู่นะครับตามที่เรามี บางองค์ก็อาจจะเคยเห็นมาแล้วแต่บางองค์ก็ยังอาจจะไม่เคยเห็นนะครับเพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยเห็น องค์นี้เคยผมเคย นำไป ไปวางนะครับเพื่อนๆเคยนำไปวาง ก็เลย เก็บมาไว้ดีกว่านะครับ เก็บไว้บูชาเองดีกว่า เนื้อนี่แห้งมากนะครับองค์นี้ เป็นพระที่มี เนื้อแห้งมาก แต่รูปทรง ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะครับ ปู่ทวดนะครับ นี่จะเป็นพิมพ์พระรอดนะครับ องค์นี้ก็เนื้อค่อนข้างจะแห้งนะครับเพื่อนๆเนื้อค่อนข้างจะแห้ง แล้วก็ รูปทรง ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ มีเลขโค้ดด้วยนะครับเพื่อนๆมีเลขโค้ดด้วยองค์นี้ นี่ครับ ขยายกันให้ชมแบบ เห็นกันชัดๆเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ ชอบโดยส่วนตัวนะครับ ชอบโดยส่วนตัว ก็คือหลวงปู่ทวดนี่ผมจะ ชอบเป็นพิเศษนะครับ กับพระสมเด็จนะครับ องค์นี้ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆไม่แน่ใจ แต่เป็นพิมพ์ไหลจุดนะครับเป็นพิมพ์ไหลจุด เพื่อนๆดูนะครับเป็น ที่เป็นสีขาวๆนะครับ องค์นี้นะค่อนข้าง เนื้อค่อนข้างออกจะมันแล้วนะครับ ก็คือ นี่ตรงนี้กระเทาะไปหน่อยหนึ่ง เนื้อของท่านค่อนข้างจะมันแล้วนะครับมันซึ่ง แสดงถึงความเก่านะครับ นี่ขึ้นสนิม ขึ้นสนิมแดงนะครับสนิมแดงสนิมน้ำตาลนะครับ ดูลักนะครับลัก หลักแล้วก็ ทองนะครับทองเหลืองนะครับ เขาเรียกว่าลงรักปิดทอง เนื้อหามวลสารก็คือจี๊ดเลยแหละครับ นี่เป็นด้านหลังครับเพื่อนๆเป็นด้านหลัง ก็คือก่อนหน้านี้ผมบูชาองค์นี้แหละครับ บูชา ให้ติดตัวก็คือองค์นี้ มองด้านนี้เรารู้เลยว่า เก่าจนเนื้อแห้งนะครับเพื่อนๆเก่าจนเนื้อแห้งยิ่งมาดูตรง ตรงลงรักลงทองเนี่ย ก็คือ เก่าจนออกเป็นสีน้ำตาล ครับผม แล้วผมก็มี ขุนแผนอีกองค์นะครับ ขุนแผน พิมพ์นี้เขาเป็นบ้านบ้านกลางนะครับเพื่อนๆขุนแผนบ้านกลาง พิมพ์นี้ เนื้อดินเก่าเลยแหละ ดูครับดู ดูความเก่า โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมอีกคลิปหนึ่งต่อกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม